ไต่ตัวอยู่ข้างล่างก่อนน่ะ นี่บ่แม่นบ่แม่นนี่
เดี๋ยวก่อนจะเอาโต้ชัดๆให้ เบิ่งเรื่อง
นี่นะคะมาไอ้ไต่แมงจิกนูนนะคะมื้อนี้อยู่ในไต่ต้นลำดวนนะคะเนื่องจากว่าต้นลำดวนบ้านเฮาก็มีหลายนะคะปฏินี้ก็เลยแย่นะคะเอานี่แย่ก็ไปแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ อู้หลายแห้งเนาะ
แป๊บเดียว
โอ้บักหลายหนึ่งนี่ นี่ เฮ้ยหลายแห้งกระดิกกระดอก นี่ค่ะ นี่เป็นแมงอีนูนนะคะนี่เป็นอุปกรณ์ เขากับไปแย่กันนะคะกับทีมงานกับป่านะคะ นี่ค่ะบ้าน
ลอยกว่าโต
ลอยโตอยู่ค่ะเขาก็
ต้นเดียวเนาะ
นี่ค่ะต้นเดียวเลยค่ะได้มาจากต้น ดอกลำดวนนะคะนี่บอกไว้เลยว่าดอกลำดวนแล้วก็ที่สำคัญกลายเป็นว่ามีอาหารของเฮากินน้ำค่ะนี่เป็นแมงอีนูนนะคะนี่ค่ะนิชากับนาตามืดๆแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะ แต่ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่เลยนะคะหน่อยเนาะค่ะ บ่ชัดแต่ก็ไตยุบยิบยุบยิบโอ้นี่อุปกรณ์ด้วยค่ะ นี่ค่ะไต่มาจากต้นลำดวนนะคะนี่ค่ะไต่อยู่เงียอยู่เงียอยู่เลยนะคะมาจากต้นลำดวนกาค่อนข้างหลายอยู่นะคะประมาณ100โตแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปด้นนะคะก็ได้สำนีละค่ะก็กินอิ่มนะคะนี่เบิ้ง <laughs> เบิ้งได้ไต่อยู่เยียอยู่เยียอยู่เลยค่ะนี่คือแมงจิกนูนนะคะกินได้นะคะเขาอาศัยอยู่ในต้นลำดวนเขาก็ไปไต่มาจาก